ศึกษาอยู่นะครับอ้าวสตาร์ทออกมาแล้วครับคู่นี้ในรอบของถ่ายทอดสดนะครับเป็นคู่แรก น้ำเงินขาวนะครับค่าเต็มลำสมศักดิ์มุลีครับธงปตทโบกสะบัดอยู่บนหลังคาในรถโตโยต้าไฮลักซ์รีโวเจอกับยันนภัสจันทร์พลอยครับยันนภัสจันทร์พลอยนี่อยู่ในอุโมงค์จะวิ่งได้ดีกว่านะครับเดี๋ยวจะต้องวิ่งสับกันนะครับในลาย เสริมตรงนี้นะครับในลายที่จะต้องวิ่งไขว้ทั้งสองรอบสปินรถออกไปก่อนนะครับยันนภัสจันทร์พลอยคันสีขาวล้วนล้วนนะครับเปิดโค้งตรงนี้ออกมาสมศักดิ์บุรีได้โค้งในนะครับค่อนข้างจะเดินคันเร่งเขาจะลำบากนะครับ ช้านิดหนึ่งช้านิดหนึ่งระดับแชมป์ค้ำคออยู่ด้วยครับสำหรับสมศักดิ์บุรี และพัฒนพลอยนี่นะครับสนามสุดท้ายเมื่อ1 เดือนที่ผ่านมาสนามที่5ที่สุพรรณบุรีก็คว้าแชมป์ถ้วยประธานของพระองค์โสมไปนะครับถือว่าศักดิ์ศรีแชมป์ด้วยกันทั้งคู่ครับรุ่นหลานกับรุ่นลุงเลยครับตอนนี้หลานนำออกมาก่อนครับยานพัฒนพลอยน้องเพนเด็กหนุ่มจากทุยา
ครับส่วนสมศักดิ์บุรีนะครับในรุ่นไฮลักซ์รีโวนะครับที่จัดเป็นรายการในขันมารักเป็นเปลี่ยนนะครับก็เป็นคนแรกนะครับที่ได้แชมป์นะครับสำหรับไฮลักซ์รีโวนะครับรายการนี้ไปนะครับปีนี้ก็จะทำการป้องกันแชมป์ครับแต่ก็ถ้าจะป้องกันแชมป์ก็ต้องผ่านทางน้องเพนไปให้ได้ครับแต่จังหวะนี้ครับ เสียอาการไปครับของทางสมศักดิ์บุรีครับ มีการ หลุดแท็กไปนะครับ
ไปดีเหลือเกินครับสมรรถนะของเจ้าเพนการขับไฮลักซ์รีโวนี่ไปดีเหลือเกินลอยตามมาเหมือนกันแม่ ช่วงล่างนี่ดูเห็นนี่ยังสู้เพนไม่ได้ครับเพนช่วงล่างดีกว่าเยอะนะ
ช่วงนี้นะครับ ยืดลายตรงนะครับจะเป็นทางของสมศักดิ์บุรีนะครับแล้วมาดูช่วงสุดท้ายกันนะครับ ห่างกันอยู่ไม่มากครับประมาณสัก4 คันช่วงรถได้ครับสำหรับสมศักดิ์บุรีครับยังตามน้องเพนอยู่นะครับ
ตามหรือว่าตามทันหรือเปล่าตามทันหรือเปล่าลอยมาเหมือนกันครับเพนชะงักนิดนึงรอสมศักดิ์เดินคันเร่งเปิด แบงค์ขวาตรงนี้เปิดได้เดินคันเร่งดันอย่างเดียวครับตอนนี้ ดันอย่างเดียวครับดูดิลูดแล้วครับสมศักดิ์ลูดแล้วจี้ท้ายขึ้นมาแปะขึ้นมาจี้ท้ายขึ้นมา เกือบจะเต็มลำเกือบจะเต็มลำแต่ไม่ได้ครับแม่เพนหนีออกห่างอีกแล้วครับเอาละโค้งนี้ขอบ้างไอ้หลานลุงขอแปะคู่ขึ้นมาแล้วครับ เนินสูงตรงนี้ไฮไลท์จริงๆครับไฮไลท์อยู่เนินสูงการแซงเดินไม่ได้ครับแม่ ขอการแซงเดินก็แซงไม่ได้อยู่ดีหนีอย่างเดียวครับสำหรับเจ้าเพชรตั้งแต่ออกสตาร์ท ที่หนีอย่างเดียว เปิดลึกครับเปิดลึกนะครับเดินดันขึ้นมาดันขึ้นมา
คะแนนสะสมจาก4เลขที่ผ่านมาในเป็นยานพัฒน์จันทร์พรนะเป็นอันดับหนึ่งนะครับแต่แซงคะแนนห่างอยู่แค่แต้มเดียวเท่านั้นเองนะครับต้องมาดูนะครับจากการกดเวลานะครับว่าใครจะกดเวลาก่อนและในสนามนั้นมีเหตุอยู่ด้วยนะครับไม่แน่ใจเป็นของใครนะครับ เอาละครับ
แหม มีหลบหกล้มลุกคลุกคลานโชว์ด้วย โอ้โห นะครับ